ลัมโบกิเอาลัมโบกินี่ไปได้ไหมเนี่ย ไปเถอะ
เออใช่เออเดี๋ยว
ไป มาเร็วนางรี่เออ
โอ้กระสุน อีก
ขึ้นมา
โอ้โหบักเจ๊ก เดี๋ยวกูจะนั่งรอชมความหายนะนี้นะคะ
<laughs> อี เออ เออ
YAYA WONG กับรถคู่ใจของเขา
ไปกันเถอะ
โอ้กูจะรอดไหมเนี่ย
รอดสิคะ
ฝากชีวิตไว้ที่มึง
ต้องเชื่อใจกู
ค่ะ
ไม่น่ารอด
เราไม่เป็นไร
ไม่เป็นไร
เข้าใจแล้ว ฉันจะตรวจดู แล้วเจอกันค่ะ
Understood.
ซิ่งไปเลย
เขาแจ้งพิกัดจุดนัดพบมา ใกล้ๆนี่เอง
ปากซอยสามห้าบาทพี่ อ่ะเชียแล้ว
โอ้โห
ไอ้เวรเอ้ย
มีละ
ไปทำอะไรมาผิดอะไรนักหนาเนี่ยนอนเลยเอ้ยยกล้อแล้วโว้ย อ้าว ยิงดีๆแล้วกัน เทคเดียวผ่าน
โอ้กูต้องยิงด้วยเหรอโอ้ my god
เออ
They're trying to mow us down!
เออรู้ว่า อ้าว
แม่งมีเลือดอะไรมีเลือดลงมีเลือดลดด้วย what the fuck นี่คืออะไร
กูว่ารถพังมากกว่า
พี่
เอาอีเชี่ยโอ้ย
โฮออนโฮออนนี่คือกดอ๋อเกาะเอาไว้ เจ๊ก็ต้องเกาะเอาไว้
ก่อนแน่นนะ
กูมีโฮออนด้วย what the fuck
เออไอเชี่ยเอ้ย รถกูจะพังเอา อ้อ เอาไอเชี่ยพังแล้วอ้า อ้า ไอเชี่ย รอดได้ไงวะ
จะรอดไหมรอด
รอดได้ไงวะเนี่ย
Jake!
อะไรโอ้ย
โอ้ย
ว้าย
Kill all enemy what the fuck ให้กูกดอะไรให้กูกดอะไร
โอ้โอ้โอ้
กดอะไร
ยิงยิงถังยิงถัง เออ
ฉันทำได้ฉัน fucking did
ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว ไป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 
Really starting to hurt!
เออโอ้ยตายเนี่ยโอ้ย
โอ้ยชนทุกอย่างที่ขวางหน้า
เฮ้ยเลี้ยวเออ มันมาแล้ว
โอ้โห มาทำไมอีก ซอมบี้บ้านไหนเขา
เฮ้ย แก๊งอื่นแก๊งอื่นแก๊งอื่นมาท้าชนว่ะ ได้ได้ได้
ซอมบี้บ้านไหนเขาขี่มอเตอร์ไซค์กันวะ
ไม่เหี้ยเออพี่เป็นไงบ้าง
สบายดี ยังไหวอยู่
อาเชีย เฮ้ย
พอยฉันพอย
เฮ้ย
โอ้ยตาย
อีพวกแก๊งเนี่ย
อ้าว
โอ้ยยังยิงอยู่
เป็นอะไรไปสับรถเขาเฉย
กำลังวันเลย
คืออะไร
โอ้ยอีพวกแก๊งพวกนี้
บอกว่าอย่าลกอย่ายกล้ออย่าไปสับรถเขาเฉยเลย
ไม่ได้ยก ว้ายเหี้ย
รถเขาก็จอดอยู่เฉยๆนะคือว่า
ใครเอารถมาจอดตรงนี้วะ
เฉยๆนะ
เทคเดียวผ่าน
เดี๋ยวผ่านห้องสามแล้ว
โอ้ย อีพวกเด็กนรกเอ้ย บ้านไม่สั่งสอนไงวะ
ที่สามผ่านไป
เออ เกาะไว้แน่นๆ
บอกไว้ก่อน
เสียเอ้ย
ขับฮอต่ำกว่าตึก
<laughs> โอ้ยมึงทำได้ไงเนี่ย เจอรี่
กูไปอยู่บนฮอได้ยังไง
แล้วกูต้องทำไงเนี่ย <laughs> เอาอีลี่
กูสบายดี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 
กูมาช่วยแล้ว
กูสบายดี กูสบายดี โอ้ยกูเมื่อยมาก เมื่อยมาก
มึงยังสบายอยู่ไหม มาแล้ว
What gangsters do. I'm fucked up. I'm black and blue.
เป็นไปได้
ไปแล้ว เอ้ย ว้ายว้าย
นั่นไง ว่าแล้ว
มึงไม่บอกกู
ว่าแล้ว
บอกวิกมันขับ
เมาแล้วขับ
นี่คือตัวอย่างของการเมาและขับนะฮะ
ว้า
What the fuck ไปโย กูกูจะไปซิ่งแล้วนะ โอ้ยเชี่ย อืม ซ่านักใช่ไหมมึง อาเชี่ย
เดี๋ยวนะอะไรอ่ะ
รถมันโห
ต้องทำอะไร
กูทำเองเหี้ย แว้นหัวโปกพร้อมรบทุกสถานการณ์
พอยรู้แล้ว
เอามัน
ที่ one shot one kill
วันช็อตวันคิด ซิ่งไปโลด อีพวกยากุซ่ามันยังไม่ยังไม่เข็ดไม่หลาบ
บ้าอะไรที่ชัยนาทหรือเปล่า
เออ
เกี่ยวด้วยเฮ้ย
เกาะไว้
อุ้ยเกือบ
เกาะแน่นๆนะ เอ้าอีดอกทำไมตายอีกอ่ะ
Oh my god Oh my god
เยื่อ
<sighs>
ไปแล้ว โอ้ย
พากูมาตายหรือเปล่าเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย อีดอกโคตรซิ่ง
ไม่ได้ซิ่งเลยนะเว้ย
มีคนไทยรถขนเป็ด
โอ้ยโอ้ย เชี่ยอะไรวะเนี่ยทำไมกูต้องมาเจออะไรแบบนี้ชีวิตดีกูไม่ใช่เด็กแว้นนะเว้ย
เช็คมาดูหัวปอด
โอ้ย มนุษย์หัวโปกแว้นเว้ย
โอ้ยมาอีกแล้วอะไรนักหนาทวงน้องทวงหนี้
ไปเลยมันมาอีกแล้ว ไอ้พวกไอ้พวกแก๊งยักษ์ซาจีน
แก๊งทวงหนี้ฮะ
แต่ของนี้อย่านะเว้ยไปเอากับเจชาคินนู่นกูไม่มี เราต้องหนีหนี้กันนะคะกูมาเยอะเหลือเกิน กูไปซื้อเสื้อผ้าโอ๊ย
แก๊งทวงหนี้
ยิงมัน เชี่ย
เอาว่าอย่าดาวรถ
โอ๊ย <laughs> บอกแล้วจะดาวรถ
ขับรถสายจังวะ
อะไรวะ
อะไรวะน่ะ อะไรอะ
เชี่ย
อะไรอะ
อะไรวะน่ะ
เชียร์แล้วไงขับรถหลบ
เปิดทางให้กูเหรอเปิดทางให้กูเหรอได้
เปิดทางบ้าอะไรให้มึงขับรถหลบไอ้รถที่หล่นลงมาเว้ย
<laughs> ใช่เหรอ
เออ
<laughs> มันละโว้ย
เออ ขึ้นบนเลย
ไปเลย อ้า อ้า
โอ้ ไม่น่ารอด เจ๊
เหี้ย เออโอ้ย
ไม่น่ารอด
อ่าอ่า
โอ้โหรถ
โอ้ย
เธอไม่เป็นไรนะ
ไม่เป็นไรใช่ไหม
มาเถอะ
ไป